พี่น้องในเช้านี้อยากจะแบ่งปันท้าทายหนุนใจอะไรทั้งหลายอยู่ในพระธรรม1พงศ์กษัตริย์บทที่18ตั้งแต่ข้อ17ถึง40นะครับ ผมจะไม่อ่านว่ายาวมากเราจะเทศนาและก็บรรยายไปด้วยพี่น้องได้เข้าใจ ในหัวข้อที่อยากจะหนุนใจชัยชนะหรือชนะศาสตร์มืดหรือความมืดนะครับที่จะชักใยคนอีกมากมายไปถึงความตาย ในพระวจนะคำของพระเจ้าใน1พงศ์กษัตริย์บทที่18จนถึง17ถึง40นะครับพี่น้อง เรารู้ว่าเราอยู่ในยุคอยู่ในเวลาที่เหตุการณ์กำลังเกิดขึ้นและมันเต็มไปด้วย การต่อสู้ต่างๆ พี่น้องที่รักทั้งหลายนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราทั้งหลายจะต้องรู้ว่าเราอยู่ฝ่ายใครนะครับแน่นอนว่าบางคนถามว่าท่านอยู่ฝ่ายไทยหรือฝ่ายเขมรนะครับเราบอกว่าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้าเอเมนอาเมนฮาเลลูยานะฝ่ายพระเจ้าก็จะนำความรักไปถึงซึ่งกันและกันที่เกิดขึ้น call center การหลอกลวงก็เบาลง แต่ว่าเรื่องของฝ่ายวิญญาณก็จะมีมากขึ้นมิติฝ่ายวิญญาณ นะครับถ้าพี่น้องตามติดตามข่าวนะครับ ทหารก็ต่อสู้กัน นะครับหมอผีก็ยกพวกตีกันด้วยนะฮะพี่น้องเราต้องขอบคุณพระเจ้าที่เราทั้งหลายอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนไหมพี่น้อง เอเมนเราไม่ได้อยู่ในคำหลอกลวงไม่อยู่ในคำโกหกไม่ได้อยู่ในความมดเท็จหรือการล่อลวงของมารซาตานที่เกิดขึ้นแต่เราอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้าและเราเชื่อว่าพระคำของพระเจ้าที่มาถึงเราทั้งหลายในเช้าวันนี้บทเรียนจะสอนเราในยุคของเอลียา ผมเชื่อว่าในยุคเอลียาเมื่อ 3,000 4,000 ปีที่ผ่านมาก็ไม่ต่างกับยุคปัจจุบันกลอุบายหรืออำนาจของมารซาตานที่เราจะต่อสู้ได้อย่างไร นะสุภาษิตจีนเขาบอกว่าอะไร รู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งเพราะนั้นเราต้องรู้จักกลอุบายของมารซาตานที่เกิดขึ้นเวลานั้นเอลียาเป็นผู้ที่ยืนหยัดต่อพระเจ้าเวลานั้นชนชาติอิสราเอลได้หันหลัง กลับจากการเชื่อพระเจ้าละทิ้งพระเจ้าเพราะว่าเวลาเขาไปอยู่ในคานาอันก็เกิดความสมบูรณ์เกิดขึ้นและแผ่นดินคานาอันก็ล้อมรอบไปด้วยบรรดาชาติต่างๆที่มีการกราบไหว้รูปเคารพเกิดขึ้น โดยเฉพาะรูปเคารพที่เขานับถือในเวลานั้นก็คือพระบาอัลเจ้าแม่อาเชรา เกิดขึ้น เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเจ้าแม่อาเชราหรือพระบาอัลเนี่ยก็มี คำสอนหรือมีพระพรเหมือนกันก็คือพูดถึงเรื่องของการอวยพรพืชพันธุ์ธัญญาหารด้านการเกษตร ทำให้อิสราเอลก็เริ่มลุ่มหลงไปกับพระที่อยู่รอบๆคานาอันทั้งที่เขาต้องยืนหยัดเพื่อพระเจ้าในการติดตามพระเจ้านี้เป็นเหตุที่พระเจ้าจึงให้เอลียาที่จะยืนหยัดกับพระองค์ พี่น้องที่รักทั้งหลายวันนี้ ยุคสุดท้ายนะ บางครั้งเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ยืนหยัดอยู่ในชุมชนของเรา บางครั้งเราจะเป็นคนหนึ่งที่ยืนหยัดในเมืองยืนหยัดอยู่ใน ที่ที่เราอยู่เพื่ออะไร เพื่อเราจะเห็นว่าพระเจ้าที่เราเชื่อนั้นทรงยิ่งใหญ่และทรงฤทธานุภาพ ไม่มีอำนาจใดที่จะชนะอำนาจของพระเจ้าได้เวลานั้นแม้ว่าอิสราเอลจะละทิ้งพระเจ้าและก็ไป หาพระอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้าที่เที่ยงแท้ นะครับประการที่หนึ่งก็คือ เพราะฝ่าพระบาทได้ทอดทิ้งพระบัญญัติของพระเจ้า เวลานั้นนะ คนได้ทิ้งพระวจนะคำของพระเจ้าและเอลียาก็ไปหาอาหับกษัตริย์อาหับทันที แล้วก็ไป เข้าเฝ้าแล้วก็บอกว่าข้าพระบาทมิได้กระทำความ ลำบากแก่อิสราเอล แต่ฝ่าพระบาทได้กระทำและให้ราชวงศ์บิดาของฝ่าพระบาทเพราะพวกฝ่าพระบาทได้ทอดทิ้งพระบัญญัติของพระเจ้าและติดตามบรรดาพระบาล พี่น้องต้องเข้าใจบริบทพระคัมภีร์ เวลานั้นกษัตริย์ อาหับเรียกเอลียาเข้ามาเฝ้าบอกว่าเอลียามาเฝ้าเราเดี๋ยวนี้ เห็นไหมเหตุร้ายเกิดขึ้นในอิสราเอล ปัญหาเกิดขึ้นในอิสราเอลเพราะเจ้านี่แหละโอ้โห นี่ปัญหานะของเจ้านะเอลียาบอกไม่ใช่ปัญหาของเราปัญหาของฝ่าพระบาทนั่นแหละ เพราะอะไร ละทิ้งพระวจนะคำพระเจ้า พี่น้องที่รักทั้งหลาย การละทิ้งพระวจนะคำพระเจ้าเท่ากับเราทิ้งพระเจ้า เอเมน บางคริสเตียนบางคนบอกว่าโอ้เราก็ยังไม่ทิ้งพระเจ้านะเราติดตามพระเจ้าเราเข้มแข็งในพระเจ้านะ อ่านมันมีไหมแต่ละวัน ไม่ได้อ่านเลยพระองค์เจ้าค่ะแต่ลูกยังติดตามนะ พี่น้อง เป็นลักษณะคล้ายกับอาหับเขาคิดว่าเขามีพระเจ้าเขาคิดว่าเขาติดตามพระเจ้าเขาคิดว่าราชวงศ์ของเขาอยู่ในพระเจ้าแต่เวลานี้เขาละทิ้งธรรมบัญญัติของพระเจ้า หรือพระวจนะคำของพระเจ้าในชีวิตของเขา เมื่อเขาทิ้งพระวจนะเขากำลังทิ้งพระเจ้าเพราะว่าพระวจนะคำพระเจ้านั้นพูดถึงพระบัญญัติแห่งการเชื่อฟังพระเจ้า พี่น้องการไม่เชื่อฟังกันละเลยพระเจ้าเนี่ย จงใจละเมิด ต่อพระพรหรือแผนการของพระเจ้าที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะกษัตริย์อาหับที่เป็น ผู้นำชาติอิสราเอลเขาเริ่มละทิ้งธรรมบัญญัติพระเจ้าพี่น้องแล้วประชาชนตาดำๆ จะไปเหลือเหรอพี่น้อง ทิ้งเหมือนกัน ทิ้งไม่พอมีพวกหนึ่งคอยดูนะว่า ระหว่างพระเจ้ากับ บาลใครแน่ใครชนะเราไปอยู่ฝ่ายนั้นนะ มีประเภทอีกเพศหนึ่งคอยสังเกตว่า อาหับชนะเราไปอยู่เอลียาชนะเราไปอยู่นะ สิ่งที่ทำให้เห็นว่าพระเจ้ากำลังสอนอิสราเอลผ่านกษัตริย์อาหับที่เขาได้เรียนรู้ เขาเชื่อในพระบาอัลที่เป็นแค่พระที่อวยพรแค่การเกษตรเท่านั้นเองแต่ไม่ได้ให้ชีวิตฝ่ายวิญญาณไม่ได้ให้พระพรฝ่ายวิญญาณที่เกิดขึ้นสันติสุขที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง เขาหันจากความเชื่อที่เป็นพระเจ้าให้ความจริงพระสัญญาตั้งแต่ออกมาจากอียิปต์แล้วทิ้งพระเจ้าไปเชื่อพระเจ้าที่เขาไม่รู้เลย และติดตาม และให้วิญญาณเหล่านั้นชักใยชีวิตของเขา โดยเฉพาะอาหับ คนที่ชักใยอาหับอยู่ข้างหลังคือใครครับ เยเซเบลเมียนะครับเมีย เยเซเบลก็มาจากวิญญาณชั่วก็ชักใยอาหับใหญ่เลยนะ เพราะว่าอาหับเองไม่ได้ฟังพระเจ้า แต่งงานกับผู้ที่อยู่ในความเชื่อที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้า แต่ถ้าเราเชื่อในพระเจ้าพระเจ้าจะอยู่กับเราพระวจนะคำพระเจ้าจะนำชีวิตของเราทั้งหลาย มารไม่มีสิทธิ์ที่จะมาชักใยชีวิตของเรา ในข้อที่21นั้นนะ อิสราเอลเวลานั้นก็กำลังตัดสินใจว่าจะตามใครดี จะตามเอลียาหรือจะตาม อาหับก็ดีเขาเป็นคนโซเซอยู่สองฝั่งไม่รู้จะเชื่อฝั่งไหนนะครับถ้าไปฝั่งของอาหับแน่นอนว่าเป็นเรื่องของไสยศาสตร์ต่างๆถ้ามาฝั่งพระเจ้าเป็นเรื่องความจริงของพระองค์ที่จะทำให้เขาเกิดขึ้นในการติดตามพระเจ้า พี่น้องที่รัก พระเยซูเคยเทศนาและก็เมื่อพระองค์ได้ไปยังอีกเมืองหนึ่ง พระองค์ได้พบชายคนหนึ่ง พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าเขาชื่ออะไร แต่ชายคนนั้นมีผีสิงชื่อกอง ผีกอง พี่น้องผีกองเนี่ย ในความหมายในเวลานั้นเนี่ยกองเนี่ยเขาเทียบกับกองของทหารโรมัน กองทหารโรมันนี้จะมีประมาณ 4,000 ถึง 6,000 คนที่เป็นกองร้อยหรือกองพันเกิดขึ้น ดังนั้น ผีนี้อยู่ในชีวิตชายคนนี้ 4,000 ถึง 6,000 ตัวที่อยู่ในชีวิตของชายคนนี้ ชีวิตเขาอาศัยอยู่ตามหลุมฝังศพ ชีวิตเขาไม่มีใครกล้าที่จะเข้าใกล้ แต่เมื่อพระเยซูเห็นชีวิตของเขาพระองค์สงสาร พระองค์รู้ว่าเขาอยู่ภายใต้อำนาจแห่งความมืดวิญญาณที่อยู่ภายใต้ชีวิตของเขาพระเยซูจึงเข้าไปหาชายคนนั้น และเมื่อพระเยซูเข้าไปหาชายนั้นผีทั้งกองที่อยู่ในชายคนนั้นก็ตกใจบอกว่าโอ้พระองค์เจ้าค่ะอย่าเข้ามาเลย อย่ามาขับข้าพระองค์ออกจากเมืองนี้เลย แต่ถ้าขับแล้วขอให้ไปอยู่ในสุกรได้ไหมมีสุกรอีก 2,000 ตัว มารมันต่อรอง แต่พระเยซูบอกในนามพระเยซูเจ้าผีกองออกไปในนี้ เจ้าอยากอยู่สุกรไหมไปเลยอยู่กับสุกรเลยและกระโจนลงไป ในน้ำตายหมดเลย แต่เวลานั้นชาวเมืองตกใจชาวเมืองก็บอกว่าพระเยซูเป็นใครพระเยซูเป็นใครที่มาสั่งปลดปล่อยวิญญาณชั่วเขาก็กลัวจนตัวสั่นแล้วก็ คิดว่า พระเยซูคงเป็นนายผีแต่พระเยซูไม่เข้าไปในเมืองพระองค์ก็เสด็จผ่านเมืองนั้นแต่คนที่เข้าไปในเมืองและบอกความจริงแห่งการทรงช่วยที่มาจากพระเจ้าคือ ชายหนุ่มคนนั้นที่ผีสังกองออกเขาเข้าไปและโลดเต้นกับพระเจ้าและบอกเรื่องราวและพระวจนะคำของพระเจ้าได้บอกแก่คนในเมืองนั้นเห็นการอัศจรรย์และการกลับใจใหม่ พี่น้อง ชายคนนี้เนี่ยเมื่อผีออกไป เขารับพระวจนะคำพระเจ้าเข้ามา ทำไมต้องรับพระวจนะคำพระเจ้าเข้ามาเพื่อให้พระคำพระเจ้าแทนชีวิตของเราเข้ามาช่วยในชีวิตของเรา เมื่อก่อนเราอยู่อำนาจแห่งความมืด ถ้าเราไม่ให้พระวจนะคำเข้ามาแทน ความมืดมันจะเข้ามาใหม่ และมันเข้ามาหลายตัว นั่นคือความหมายที่พระเยซูบอกว่าทำไมเราต้องมีพระวจนะคำพระเจ้าเมื่อเราเชื่อและติดตามพระเจ้าเพราะพระวจนะคำของพระเจ้าจะมีชัยให้เรามีกำลังมีอำนาจเหนือชนะความมืดทั้งหมดเอเมน นั่นคือพระวจนะคำพระเจ้าเฉลยธรรมบัญญัติบทที่6ข้อ1พระธรรมตอนนี้ที่พระเจ้าบอกว่าอะไรครับ พระเจ้าบอกว่าอย่าลืม เจ้าอย่าลืมเจ้าอย่าทอดทิ้งธรรมบัญญัติของพระเจ้าเพราะว่าพระบัญญัติของพระเจ้าที่ช่วยเจ้านั้นให้เจ้าพ้นจากการเป็นทาสช่วยเหลือเจ้าจากการตกเป็นทาสให้เจ้าเข้ามาหาพระเจ้าเพราะโดยธรรมบัญญัติของพระเจ้า พระธรรมเยเรมีย์บทที่2ข้อที่13บอกว่าอะไรครับเพราะว่าประชากรเหล่านั้นได้ละทิ้งพระเจ้าขันไปหาแหล่งอื่นที่จะช่วยในชีวิตของเขาที่เกิดขึ้นพี่น้องที่รักทั้งหลายนะครับคนเหล่านั้นได้ทิ้งพระเจ้าได้เกิดขึ้นในชีวิตของเขาในมัทธิวบทที่4ข้อ4นะครับ มัทธิวบทที่4ข้อ4พระเยซูได้ตรัส กับสาวกของพระองค์ว่าอะไรครับฝ่ายพระองค์ก็ตรัสตอบว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่ามนุษย์จะบำรุงด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้แต่บำรุงโดยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า พี่น้องที่รักนะ และชีวิตของเราทั้งหลายจะเติบโตขึ้นกับพระเจ้าต้อง ผ่านพระวจนะคำของพระเจ้า นะครับให้พระคำของพระเจ้าสร้างในชีวิตของเราทั้งหลายเวลานั้นเนี่ยครับพระเยซูถูกทดลองทดสอบ40วันในถิ่นทุรกันดารและเวลานั้นมารซาตานบอกว่าถ้าท่านเอาก้อนหินนี้เป็นขนมปังเศษเป็นขนมปังและท่านก็จะได้ขนมปังทาน แต่พระเยซูรู้พระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์สามารถทำเองได้ไม่ต้องเชื่อฟังมารซาตาน มารซาตานพูดถูกไหมถูกเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าพระทรงทำได้ทุกอย่างแต่พระองค์จึงตรัสว่า มนุษย์จะปรุงเลี้ยงด้วยอาหารอย่างเดียวไม่ได้แต่โดยพระวจนะคำของพระเจ้าที่เกิดขึ้นในชีวิตเราทั้งหลายพี่น้องที่รักทั้งหลายถ้าเราจะมีชัยชนะเหนืออำนาจแห่งความมืดในชีวิตของเราเวลานี้พี่น้องที่รักเราต้องให้พระวจนะคำของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราและลำลงและสร้างชีวิตของเราทั้งหลายเอเมน เอเมนประการที่สองนะครับไปด้วยกันเร็วเนี่ยแล้วไฟของพระเจ้าก็ตกลงมาไหม้เผาเครื่องบูชานั้นเวลานั้นฤทธิเดชของพระเจ้าก็ปรากฏเกิดขึ้นพี่น้องที่รักทั้งหลายเวลานั้นเมื่อการเผชิญหน้าระหว่างพระเจ้าที่เที่ยงแท้กับพระบาอัลบนภูเขาคาราเมลเวลานั้นผู้เผยวจนะของพระ บาเอลหรือพระแห่งการเทียมเท็จนั้นก็ปรากฏเกิดขึ้นนะครับเวลานั้นมีเอลียาอยู่คนเดียวที่ยืนอยู่ต่อสู้กับพระเทียมเท็จเวลานั้น เอลียาได้ร้องทูลต่อพระเจ้าและบอกต่อพระเจ้าว่าขอไฟของพระเจ้าลงมาก่อนที่ไฟพระเจ้าลงมาเอลียาบอกให้เทน้ำครั้งที่หนึ่งเทน้ำครั้งที่สองเทน้ำครั้งที่สามปะพรมบนเครื่องบูชาบนวัวที่ตัดเป็นท่อนๆนั้นเพื่อพิสูจน์ว่าไฟของพระเจ้าจะลงมาไม่เพียงแต่เผาเครื่องบูชาจะเผาไม้หินดินน้ำทั้งหมดที่อยู่บนแท่นบูชานั้น และไฟของพระเจ้าลงมา เพื่อพิสูจน์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า จะทรงฤทธิ์อำนาจ ไฟของพระเจ้าที่ฤทธิ์อำนาจไฟของพระเจ้าที่จะชนะความบาปไฟของพระเจ้าที่จะชำระล้างทั้งหมด ที่เกิดขึ้นในเวลานั้นพระเจ้า ตอบคำอธิษฐาน ของ เอลียาพี่น้องที่รักทั้งหลาย นะครับไฟของพระเจ้าเป็นไฟแห่งการชำระ ไฟของพระเจ้าเมื่อเรากลับใจเมื่อเราสารภาพบาปเมื่อเราหันกลับมาหาพระเจ้าเราเคยละทิ้งพระวจนะคำพระเจ้าเรากลับมาไฟแห่งการชำระไฟแห่งการฟื้นฟูจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราทั้งหลายเอเมน การฟื้นฟูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการฟื้นฟูผ่านพระวจนะคำพระเจ้า หลายครั้งเราอ่อนกำลังเราอ่อนแอเรารู้สึกบางครั้งเราท้อใจเอ๊ะทำไมเราเหนื่อยเราท้อใจเหลือเกินแต่หลายครั้งเราไม่ได้พระวจนะคำพระเจ้าฟื้นฟูชีวิตของเรา ไฟแห่งพระวจนะเข้าลงมา การฟื้นฟูอย่างอื่นเนี่ยเป็น แป๊บเดียว แต่การฟื้นฟูโดยพระวจนะคำพระเจ้าผ่านชีวิตของเราเนี่ยจะเข้มแข็งและเติบโตขึ้นกับพระเจ้า ที่เกิดขึ้น เดี๋ยวนี้ คนอ่านพระคัมภีร์1 ปี 1 เล่มนี่น้อยลงนะ ผมบางครั้งก็สารภาพบาป บางครั้งก็1 ปีตั้งใจอ่าน1จบ1เล่ม บางครั้งยังไม่จบ บางปีจบ ปีไหนใครมาบังคับก็รีบจบเพราะว่า เวลาเรียนเทศนาคลินิกเทศนา6 เดือนต้องอ่านจบเล่มถ้าไม่จบจะไม่ผ่านก็ต้องอ่านให้จบนะ แต่สำคัญที่สุดอยู่ที่เราต้องอ่านพระวจนะคำพระเจ้า พี่น้องไม่ต้องยกมือ เราจะตั้งใจกับพระเจ้าว่า ปีนี้หรือปีหน้าก็ได้เราจะอ่านพระคัมภีร์จบหนึ่งเล่มเอเมนอาเมนฮาเลลูยาพระเจ้าจะฟื้นฟูเราทั้งหลายผ่านพระเจ้าคำพระเจ้าประการที่3ประการสุดท้าย พระเยโฮวาห์ทรงเป็นพระเจ้าพระเยโฮวาห์ทรงเป็นพระเจ้านะครับและเมื่อประชาชนทั้งปวงได้เห็นเขาก็ซบหน้าลงและร้องว่าพระเยโฮวาห์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระเยโฮวาห์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าสำหรับเขาที่เกิดขึ้นพี่น้องเมื่อเขาเห็นว่าชัยชนะที่ พระเจ้าได้ ชนะต่อพระบาอัลต่อเจ้าแม่อาเชลาแล้วก็ อาหับหรือเยซเบลที่เกิดขึ้นเวลานั้นพี่น้องเยซเบลเป็นคนหนึ่งที่ฆ่าผู้เผยชนะฆ่าผู้รับใช้พระเจ้า เยซเบลคนนี้นะครับเบื้องหลัง ยิ่งกว่ามาเฟียฝ่ายวิญญาณ เวลาขู่เอลียาเนี่ยเอลียาจึงท้อใจได้ทันทีเลยบางทีเราคิดว่าเอ๊ะทำไมเอลียาท้อใจเร็วเหลือเกินแค่เยซเบลบอกว่าระวังให้ดีเอลียาเราจะไปจัดการเจ้าเอลียาหนีหัวซุกหัวซุนเลยเขากลัว เพราะวิญญาณเยซเบลวิญญาณแห่งการเข่นฆ่าแห่งความตาย วิญญาณแห่งความตายที่เกิดขึ้นแต่เวลานี้เอลียารู้ว่าชัยชนะที่พระเจ้าให้ในชีวิตของเขาได้มีชัยชนะเหนือพระบาอัลเหนือบรรดาเยซเบลเหนือวิญญาณต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นนั้น พระองค์ประทานชัยชนะให้กับ อิสราเอล และเวลานั้นนะประชาชนก็ร้องขึ้นเสียงดังนะเขาร้องขึ้น2 ครั้งแปลกนะเวลานั้นก็มีเสียงดังเกิดขึ้นล้อมแท่นบูชาและก็ร้องว่าพระเยโฮวาห์ทรงเป็นพระเจ้าพระเยโฮวาห์ทรงเป็นพระเจ้าและประชาชนเหล่านั้นก็ประกาศตัวว่าเขาจะติดตามพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเขา พี่น้อง การกลับใจ มีสำหรับคนที่มีฝ่ายวิญญาณ การกลับใจเป็นการเริ่มต้นสำหรับเราเพื่อเราจะเห็นพระพรของพระเจ้า การกลับใจที่พระเจ้าให้พระเจ้าไม่ซ้ำเติมนะครับพระเจ้าไม่ได้ดูถูกเรา แต่พระเจ้า นำเราทั้งหลายกลับคืนสู่สภาพดีที่มาจากพระเจ้า บางทีถ้าเป็นเอลียาก็ รู้สึกน้อยใจท้อใจกับคนอิสราเอล เวลาต่อสู้ก็ไม่สู้แต่เวลาชนะแล้วนับเอลียาเป็นพวกทันทีเลยเข้าพวกทันทีเลย นะครับ บอกเอลียาชนะแล้วผมอยู่ฝ่ายเอลียาครับพระเยโฮวาห์เป็นพระเจ้าของผมฮาเลลูยาเต้นใหญ่เลยนะอยู่ข้างแท่นบูชา แต่เขาต้องนำมาถึงการสารภาพ ต่อพระเจ้า ที่เป็นพระเจ้าที่แท้จริงในชีวิตของเขา เมื่อเขาละทิ้งพระบาอัลและหันกลับมาหาพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง เขาจะต้องสำแดงชีวิตมากกว่าเดิมเอเมนไหมน้อง เอเมน เมื่อก่อนเราเชื่อพระเยซู เราเชื่อเสร็จเราก็ไม่ได้จริงจัง บางครั้งเราถอยออกไป แต่เวลานี้พระเจ้าได้พูดกับเราและเรากลับมาเรายิ่งจะต้องทำ หน้าที่ของเราในการติดตามพระเจ้าอย่างสูงสุดในชีวิตของเราทั้งหลาย นะครับผมเชื่อพระเจ้า5 ปีแรกผมเคยแบ่งปันเสมอว่า ผมเชื่อพระเจ้าแบบ ครึ่งครึ่ง พระเจ้าไม่ต้องการเชื่อพระเจ้าแบบครึ่งครึ่ง ครึ่งใจ เชื่อพระเจ้า แต่ก็เอาสิ่งอื่น บวกสิ่งอื่นไปด้วยกับพระเจ้า แต่เมื่อถึงเวลา5 ปีพระเจ้าได้ตรัสพระองค์ได้สำแดงพระคุณความรักของพระเจ้าในชีวิตผมนะ ผมร้องไห้กับพระเจ้า และพระวิญญาณพระเจ้าลงมาและนำการกลับใจตั้งแต่เวลานั้นพี่น้อง ตั้งแต่เวลานั้นหลังจากเชื่อพระเจ้า5 ปีกลับใจใหม่ติดตามพระเจ้าเอาจริงเอาจัง ติดตามพระองค์เห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงเกิดขึ้น สิ่งนั้นยังเป็นสิ่งที่จดจำบางอย่างผมลืมหมดว่าผมดำเนินชีวิตมายังไง 30-40 ปีกับพระเจ้าแต่สิ่งเดียวที่ผมไม่ลืม คือผมได้พบพระเจ้าสัมผัสกับพระองค์ เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ที่เกิดขึ้น ทำให้ติดตามพระเจ้าด้วยความมุ่งมานะความตั้งใจและรับใช้พระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลาย เมื่อเรากลับมาหาพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งเราต้องให้พระเจ้าได้รับเกียรติสูงสุดเอเมน เมื่อเรากลับมาหาพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งเราต้องยอมรับฤทธิ์อำนาจสูงสุดของพระเจ้าเอเมน และเมื่อเรากลับมาหาพระเจ้าให้พระองค์สำแดงกับชีวิตเราทั้งหลายให้เรามีเป้าหมายกับพระองค์ติดตามพระองค์อย่างแท้จริงในชีวิตของเรา พี่น้องที่รัก บางครั้งการกลับใจของเราเพียงคนเดียวเนี่ย จะเปลี่ยนเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในประเทศของเรา ในระดับชาติ เอลียา นำการกลับใจการเปลี่ยนแปลงใหญ่เกิดขึ้นสำหรับ อิสราเอล การอวยพรพระเจ้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งคำสาปแช่งถูกทำลายแผ่นดินที่ไม่ตก3 ปีครึ่งพระเจ้าเทฝนลงมาแห่งพระพรของพระเจ้าเป็นฝนใหญ่ที่มาถึงคนอิสราเอล3 ปีครึ่งที่ถูกคำสาปแช่งเพราะเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าเขาคิดว่าพระบาอัลก็จะขอฝนให้เขาได้ พระองค์ปิดท้องฟ้าเลย แต่เมื่อเขากลับใจพระองค์เปิดท้องฟ้าของพระเจ้าเทพรลงมาให้เขารับพระพรของพระเจ้าและเป็นพระพรแห่งการฟื้นฟูและกลับมาพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง เฉลยธรรมบัญญัติบทที่6 ข้อ 4เพราะพระเจ้าโอ้อิสราเอลจงฟังเถิดพระเยโฮวาห์ พระเจ้า ของเราทั้งหลายเป็นพระเจ้าเดียว เป็นพระเจ้าเดียวที่ทรงฤทธิ์อำนาจพระธรรมสดุดี บทที่86ข้อ10เพราะพระองค์ใหญ่ยิ่งและทรงกระทำการอัศจรรย์ พระองค์แต่องค์เดียวทรงเป็นพระเจ้าวันนี้มีพระเจ้าองค์เดียวที่ทรงฤทธานุภาพที่ทรงฤทธิ์เดชของพระเจ้าพระคัมภีร์ข้อสุดท้ายก่อนที่จะจบลงในเช้าวันนี้ในฟีลิปปีบทที่2ข้อ10ถึงข้อที่11ได้กล่าวอย่างนี้ว่า เพื่อเพราะพระนามนั้นทุกหัวเข่าในสวรรค์ที่แผ่นดินโลกใต้พื้นแผ่นดินโลกจะคุกลงกราบพระเยซูและเพื่อทุกลิ้นจะยอมรับว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าอันเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าสูงสุดพี่น้องที่รักทั้งหลายพระคำบอกว่าทุกลิ้นนะครับจะยอมรับทุกนามจะยอมรับทุกหัวเข่าจะยอมรับแม้ในสวรรค์ก็ดีแผ่นดินโลกก็ดีพระคำของพระเจ้าว่าแม้แต่ใต้พื้นแผ่นดินโลก ก็ยังคุกลงกราบนมัสการ พี่น้อง ในสวรรค์ทูตสวรรค์ รับความรอดอยู่แล้ว ในแผ่นดินโลกเราทั้งหลายที่เชื่อพระเจ้าเรารับความรอดและคนกำลังรับความรอดก็สรรเสริญพระเจ้าแต่ใต้พื้นแผ่นดินโลกคือคนที่ตกอยู่ในบึงไฟนรกแห่งความ ผิดบาปต่างๆที่เขาไม่ได้กลับใจเขาก็ยังสรรเสริญพระเจ้ายอมรับพระเจ้าทั้งที่ไม่มีโอกาสในชีวิตของเขา พี่น้อง เราอยู่บนแผ่นดินโลก เรามีโอกาสรับโอกาสแห่งความรอดแห่งพระพรพระเจ้า อย่ารอไปอยู่ใต้พื้นแผ่นดินโลก เพราะนั้นความรอดจะไม่มีแต่จะมีแค่การสรรเสริญที่เขาเห็นการสรรเสริญ ของทูตสวรรค์และคนของพระเจ้า เพราะนั้นพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า เรากลับมาหาพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ สูงสุดในชีวิตเราทั้งหลาย พี่น้องให้เรามีโอกาสยืนขึ้นด้วยกันในเวลานี้ ผมจะนำพี่น้องอธิษฐาน ขอพระเจ้าได้ทรงนำเราทั้งหลาย ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระวจนะแห่งความจริงของพระเจ้าที่เป็นพระแสงดาบพระวิญญาณพระองค์นั้น เป็นอาหารฝ่ายวิญญาณที่มาถึงเราทั้งหลาย พระองค์เจ้าค่ะ เราจะไม่ทอดทิ้งพระวจนะคำของพระเจ้าเราจะให้พระคำของพระเจ้าเป็นทิพย์อาหารฝ่ายวิญญาณที่เราจะเติบโตพระองค์เจ้าค่ะเราไม่เพียงแต่เติบโตรับพระพรพระเจ้าฝ่ายกายภาพแต่เราจะรับพระพรพระเจ้าฝ่ายวิญญาณแห่งพระวจนะคำพระเจ้ายิ่งเมื่อเรากินและดื่มพระวจนะคำพระเจ้าในชีวิตของเราทั้งหลายเรายิ่งจะดำเนินชีวิตแห่งการเชื่อฟังและเห็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและการเติบโตเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์เกิดขึ้นและอำนาจมารซาตานไม่สามารถแตะต้องเราได้แต่รู้ว่ามารซาตานมันรู้ว่าสิ่งที่มันจะให้เรา เลิกติดตามพระเจ้านั้นมันให้เรางดอาหารฝ่ายวิญญาณ อดอาหารฝ่ายวิญญาณ ไม่ รับพระวจนะคำพระเจ้าหรือธรรมบัญญัติของพระองค์แต่เวลานี้พระองค์จะกัดเรารู้กลอุบายอำนาจของมารซาตาน แม้เราต้องเหนื่อยแม้บางครั้งเรามีเวลาไม่มากแต่เราจะใช้เวลานั้นเข้าเฝ้าพระเจ้าอ่านพระวจนะคำพระเจ้าให้เป็นอาหารฝ่ายวิญญาณที่เราจะเติบโตขึ้นกับพระเจ้าในแต่ละวันให้เราเข้มแข็งผ่านวจนะคำของพระองค์ หลายครั้ง หลายคนก็เฝ้าเดี่ยวให้เขาได้เติบโตขึ้นกับพระเจ้า และโดยฤทธิ์อำนาจของพระองค์และให้ฤทธิ์เดชของพระเจ้าที่จะนำเราทั้งหลายขอไฟแห่งการทรงชำระไฟแห่งพระวิญญาณของพระเจ้าที่ลงมาอยู่เหนือท่ามกลางชีวิตของเราทั้งหลายในการติดตามพระเจ้าที่จะชำระเราผ่านพระวจนะคำพระเจ้าด้วยไฟของพระเจ้าที่จะเจิมและนำชีวิตของเราทั้งหลายต่อไปและให้เรารู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าองค์เดียว เป็นพระเจ้าเดียวที่ทรงฤทธานุภาพเป็นพระเจ้าเดียวที่ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกเป็นพระเจ้าเดียวที่ทรงประทานความรอดให้แก่เราทั้งหลายเป็นพระเจ้าเดียวแห่งการอวยพรมายังชนชาติของพระเจ้าหรือคนของพระองค์อยู่ครัวเรือนของเราทั้งหลาย และเป็นพระเจ้าเดียว เป็นทางเดียว เป็นความรอดไปถึงแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ไม่มีทางอื่น ไม่มีพระอื่นที่เราจะพึ่งอาศัยได้ แต่มีพระเจ้าพระเยซูคริสต์องค์เดียวเท่านั้น ที่ช่วยกู้ในชีวิตเราทั้งหลาย พระองค์จากการในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรอยู่เหนือท่ามกลางพี่น้องเรา ที่เราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและพึ่งในพระเจ้าแม้สถานการณ์จะเป็นอย่างไรอุปสรรคมากมายจะเป็นอย่างไรแต่เราจะสามารถพึ่งในพระเจ้าเชื่อวางใจในพระเจ้าและติดตามพระองค์ตลอดไปแม้ว่าจะเจอสิ่งใดก็ตามจะมั่นคงในการติดตามพระเจ้าอย่างแท้จริงพระองค์เจ้าค่ะนำชีวิตเราทั้งหลายทุกๆคน อธิษฐานร่วมกันทุกสิ่งนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนตบมือด้วยกันนะครับพี่น้อง